สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในคลิปนี้เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งแล้วนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่องกราฟของสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ep หนึ่ง ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าการเขียนกราฟของสมการเชิงเส้นสองตัวแปร สามารถทำได้อย่างไร ถ้ายังไม่ทราบมาเรียนกันเลยค่ะ สำหรับการเขียนกราฟของสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ไม่จำเป็นต้องหาจุดที่เป็นคำตอบของสมการในหลายจุดค่ะ เนื่องจากมีสมบัติที่กล่าวว่า เมื่อกำหนดจุดสองจุดใดๆ ซึ่งแตกต่างกัน เราสามารถลากเส้นตรงให้ผ่านจุดสองจุดนั้น ได้เพียงเส้นเดียวเท่านั้นค่ะ และเพื่อป้องกันความผิดพลาด จากการคำนวณในการเขียนกราฟเส้นตรง จึงเลือกคู่อันดับสามคู่ ที่เป็นคำตอบของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่กำหนดให้ แล้วจึงลากเส้นตรงให้ผ่านจุดสามจุดนั้น ถ้าลากเส้นตรงให้ผ่านจุดสามจุดนั้นไม่ได้ แสดงว่าการคำนวณหาคู่อันดับเกิดความผิดพลาด ซึ่งเราสามารถพิจารณาได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่ง จงเขียนกราฟของสมการ สาม เอ็กซ์ บวก y บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ x กับ y เป็นจำนวนตรรกยะค่ะ วิธีทำจากสมการ สาม เอ็กซ์ บวก y บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ เด็กๆจะเห็นว่าสมการจะอยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราจัดสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b เราจะได้สมการ y เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม และจะได้ตารางแสดงค่า x และค่า y บางค่า ซึ่งเป็นคำตอบของสมการดังนี้ จากตารางเมื่อนำค่า x มาแทนค่าในสมการ y เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เราจะได้คู่อันดับลบหนึ่งกับศูนย์ ศูนย์กับลบสาม และหนึ่งกับลบหก เป็นคำตอบของสมการค่ะ เมื่อนำคู่อันดับที่เป็นคำตอบของสมการ สาม เอ็กซ์ บวก y บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ มาเขียนกราฟ เด็กๆจะได้กราฟเป็นเส้นตรงดังรูปค่ะ จากกราฟเด็กๆจะเห็นว่า กราฟของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่อยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ x กับ y เป็นตัวแปร จะเป็นเส้นตรงที่ผ่านคู่อันดับ ซึ่งเป็นคำตอบของสมการ เรียกกราฟของสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ที่เป็นเส้นตรงนี้ว่า กราฟเส้นตรงค่ะ และจากสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่อยู่ในรูป ax บวก by เท่ากับ c โดยที่ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ และ b ไม่เท่ากับ ศูนย์ จะเป็นเส้นตรงที่ตัดแกน x และแกน y ดังนี้ค่ะ ถ้า x เท่ากับ c ส่วน a และ y เท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าเส้นตรงตัดแกน x ที่จุด c ส่วน a กับ ศูนย์ และถ้า x เท่ากับ ศูนย์ และ y เท่ากับ c ส่วน b แสดงว่าเส้นตรงตัดแกน y ที่จุด ศูนย์ กับ c ส่วน b ค่ะ ต่อไปเราไปพิจารณาตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ ตัวอย่างที่สอง จงหาว่ากราฟของสมการ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย ลบ สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ ตัดแกน x และแกน y ที่จุดใดค่ะ วิธีทำจากสมการ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย ลบ สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ ให้เราจัดสมการให้อยู่ในรูป ax บวก by เท่ากับ c ค่ะ เราจะได้สมการ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับ สิบสอง เมื่อเราเทียบกับสมการ ax บวก by เท่ากับ c เราจะได้ค่า a เท่ากับ สาม ค่า b เท่ากับ สี่ และค่า c เท่ากับ สิบสอง ค่ะ ดังนั้นเส้นตรงตัดแกน x ที่จุด สิบสอง ส่วน สาม กับ ศูนย์ ได้เท่ากับจุด สี่ กับ ศูนย์ และเส้นตรงตัดแกน y ที่จุด ศูนย์ กับ สิบสอง ส่วน สี่ ได้เท่ากับจุด ศูนย์ กับ สาม นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ สาม จงเขียนกราฟของสมการต่อไปนี้ ในระบบพิกัดฉากเดียวกันค่ะ วิธีทำข้อที่ หนึ่ง จากสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หก ให้เราจัดสมการให้อยู่ในรูป ax บวก by เท่ากับ c เราจะได้สมการ ลบ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ หก ค่ะ เมื่อเราเทียบกับสมการ ax บวก by เท่ากับ c เราจะได้ค่า a เท่ากับ ลบ สอง ค่า b เท่ากับ หนึ่ง และค่า c เท่ากับ หก ค่ะ ดังนั้นเส้นตรงตัดแกน x ที่จุด หก ส่วนลบ สอง กับ ศูนย์ ได้เท่ากับจุด ลบ สาม กับ ศูนย์ และเส้นตรงตัดแกน y ที่จุด ศูนย์ กับ หก ส่วน หนึ่ง ได้เท่ากับจุด ศูนย์ กับ หก นั่นเองค่ะ ข้อที่ สอง จากสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ ให้เราจัดสมการให้อยู่ในรูป ax บวก by เท่ากับ c ค่ะ จะได้สมการ ลบ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ ลบ สี่ เมื่อเราเทียบกับสมการ ax บวก by เท่ากับ c เราจะได้ค่า a เท่ากับ ลบ สอง ค่า b เท่ากับ หนึ่ง และค่า c เท่ากับ ลบ สี่ ค่ะ ดังนั้นเส้นตรงตัดแกน x ที่จุด ลบ สี่ ส่วนลบ สอง กับ ศูนย์ ได้เท่ากับจุด สอง กับ ศูนย์ และเส้นตรงตัดแกน y ที่จุด ศูนย์ กับ ลบ สี่ ส่วน หนึ่ง ได้เท่ากับจุด ศูนย์ กับ ลบ สี่ นั่นเองค่ะ เมื่อนำจุดตัดบนแกน x และแกน y ของสมการทั้งสองมาเขียนกราฟ จะได้กราฟดังรูปค่ะ ดังนั้นสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b และ y เท่ากับ ax บวก d เมื่อ a b และ d เป็นจำนวนตรรกยะใดๆ และ b ไม่เท่ากับ d แล้วกราฟของสมการเชิงเส้นทั้งสองนี้จะขนานกันค่ะ
สำหรับความรู้ที่เด็กๆได้รับใน อี พี หนึ่ง ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะใน อี พี สอง สวัสดีค่ะ